ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมกับคุณชนกชัยนะฮะซึ่งเป็นเจ้าถิ่นอยู่ที่อัมพวานี่เองครับคุณผู้ชมครับพาผมมายังวัดบางแคน้อยเนาะ
บางแคน้อย
ซึ่งติดแม่น้ำเลยนะครับตรงนี้นะครับเมื่อกี้พาไปกราบอัฐิของหลวงพ่อแพรนะฮะท่านมรณภาพศพไม่เน่าเปื่อยถูกไหมฮะเมื่อกี้ก็ได้ไปกราบมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ถ้าคุณผู้ชมนั่งเรือมาเนี่ยได้ยินเสียงเรือไหมฮะมันก็มาจอดเทียบท่าเลยนะฮะแล้วก็ขึ้นมากราบพระตักบาตรพระนะฮะนะครับคุณผู้ชมครับข้างหลังนี่ก็จะเป็นวงนี่ข้างหลังเขาเรียกอะไรฮะข้างหลังตรงนี้ นะ <laughs> ปกติทางวัดก็จะเปิดเป็นน้ำตกนะฮะสวยงามเลยครับคุณผู้ชมครับมาเที่ยวอัมพวาอย่าลืมแวะที่นี่นะฮะ สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับ
ถ่ายนู้นได้ไหม
เดี๋ยวเติมมาไปดูคุ้งน้ำกันหน่อยนะครับ วันนี้ก็อากาศกำลังเย็นสบายเลยฮะสดชื่นนะฮะ <laughs> ตามไปเรื่อยๆครับ P.Pattaya พาเที่ยวครับวันนี้มาที่สมุทรสงครามครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ต้นโพ แต่มี เฟื่องฟ้าอาศัยอยู่โอ้คุณผู้ชมครับดอกสีชมพูสวยงามครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวให้ชมนะฮะตอนนี้ผมจะมาที่ท่าน้ำแล้วนะครับ วันนี้มีเจ้าถิ่นพามาเที่ยวต้องขอขอบคุณคุณชนกชัยอย่างสูงนะครับ นี่คือด้านหลังผมนะฮะให้ดูก่อนนะฮะนี่ด้านหลังนะฮะเห็นรูปท่านอย่างสวยงามเลยนะครับก็นี่คือต้นโพแต่มีเฟื่องฟ้าสีชมพูขึ้นเต็มเลยครับเอาดอกสีชมพูนะฮะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นนี่นะฮะ นี่แหละฮะท่าน้ำใหญ่เลยครับนี่คือแม่น้ำอะไรฮะ
แม่น้ำแม่กลอง
เจ้าถิ่น ถ้าตอบผิดนี่ไม่ได้เลยนะฮะแม่น้ำแม่กลองครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อช่วงนี้กำลังน้ำขึ้นเลย
น้ำขึ้นแล้วก็จะมีที่เทียบเรือนะฮะ ถ้ามาจากทาง
อัมพวา
อัมพวาตลาดน้ำก็จะมาแวะที่นี่นะฮะเรียกว่า ไหว้พระเก้าวัดก็จะมาเคยเทียบที่นี่แล้วขึ้นไหว้ที่นี่นะครับวัดบางแคน้อยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมไปอีกนะครับว่าจะไปที่ไหนกันนะครับ
แค่น้อย เดี๋ยวจะไป
ที่ไหนครับ
ค่ายบางกุ้งครับ
ฮะไปค่ายครับไปแล้วครับข้าเจ้าตาครับสวัสดีนะครับ
ค่ายพระเจ้าตาก